ตอนนี้ยังปิดเทอมอยู่แต่ก็ใกล้จะเปิดอยู่รมรอแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องๆที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาน่าจะตกใจกันพอสมควรเลยว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ยมันจะไปมีสิ่งปลูกสร้างหนึ่งต้องใช้คำว่าสิ่งปลูกสร้างเขาเขียนมาบอกผมเนี่ยบอกว่าเป็นตู้ควบคุมไฟยักษ์แต่ผมว่ามันไม่ต่างอะไรกับเหมือนกับเป็นห้องห้องหนึ่งเลยแล้วมันมีถึงสองห้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
นี่ทางเพจชมรมสตรองต้านทุจริตจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแชร์คือเข้าใจว่าในพื้นที่ สุราษฎร์ธานีเนี่ยเขากำลังจะทำเป็นโครงการเอา สายไฟกับพวกพวกเคเบิลต่างๆลงใต้ดิน แล้วคราวนี้เขาก็เลยเหมือนกับทำเป็นตู้ควบคุมไฟขึ้นมาคุณผู้ชมแต่ปัญหาคือ ไอ้สี่จุดที่เขามีการติดตั้งกันเนี่ยมูลค่าโครงการ สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า ล้านบาทเนี่ยคุณผู้ชม สองตู้มันมาตั้งอยู่หน้าโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา นะครับสี่จุดจะมีตรงถนนตลาดใหม่แถวหน้าโรงแรมมีหน้าสภ.สุราษฎร์ธานีแล้วก็มาหน้าโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาอีกสองจุด เสียงวิจารณ์หนักเลยบอกทางเท้าเนี่ย ที่เคยใหญ่โตก็ต้องบอกใหญ่โตเพราะว่ามันก็เป็นโรงเรียนอะเนาะเด็กเด็กอะไรมาถึงเดินกันกรูกันเข้ามาแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
มันเกินครึ่งไหมคุณเหมือนฝันดูแล้วพื้นที่ที่ใช้อ่ะความกว้างอ่ะ
เกินจน คนเดินบนทางเท้าไม่ได้อะ บางคนต้องลงมาเดินบนถนนน่ะ
คือถามว่าคิดอะไรอยู่ถึงมาติดตั้งจุดนี้แล้วอีกนิดนึงก็จะถึงสะพานลอยที่ก็กินพื้นที่แล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนู้นมีป้อมไหม
มี
แล้วงี้ต้องไปเดินตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วถ้าเกิดว่า อา เราเดินตรงนั้นเราเสียหลัก เอามือเผลอไปแบบยันตู้เนี้ย จะถูกไฟดูดหรือเปล่า
เนี่ยคนก็เขียนบอกว่าขนาดเราเดินรีบๆให้ผ่านๆไปแล้วเด็กๆเนี่ยเลิกเรียนพร้อมกันต้องสงสัยต้องไปเดินลงบนถนนแล้วมั้งเนี่ยแล้วเขาไปเอาไอ้ จะบอกว่ากลวยก็ไม่ได้เสาจราจรนะไอ้แบบล้มลุกอะไปกั้นเอาไว้ให้ลงไปเดินบนถนนน่ะเพราะว่าให้ไอ้ตู้เนี่ยมาอยู่บนทางเท้าแทนก็คิดแปลกดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะ เนี่ยแล้วเขียนติดป้าย อันตราย ระวังไฟฟ้า แล้วเมื่อควรอยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าถ้าตูมตามขึ้นมาตอนเด็กเดินใครจะรับผิดชอบชีวิตเด็กคุณรับผิดชอบชีวิตลูกเขาได้เหรอเนี่ยถามอย่างเงี้ยแล้วเขียนแปะเอาไว้ให้สบายใจว่าไฟฟ้าแรงสูงอ่ะติดป้ายไว้ก็สบายใจแล้ว เครือข่ายผู้ปกครองและสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาย้ายไปทั้งสองตู้นี้ที่อยู่บนทางเท้า เช่นเดียวกับนักเรียนเวลาเดินผ่านก็กังวลบอกผมเดินไปเดินมาไม่รู้ไฟมันจะดูดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
มีเสียงสัมภาษณ์น้องเหมือนกันนะ
เวลาเดินก็ต้องเดินลงมาข้างล่างอะค่ะ ไม่สามารถเดินบนฟุตบาทได้ค่ะ แล้วก็เวลาช่วงฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถตรงนี้มันก็ติดแล้วก็รถเยอะด้วย แล้วหนูก็พวกหนูก็กลัวว่า อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
เพราะวิธีแก้เนี่ยที่เขาทำเนี่ยที่เขาบอกว่าก็แก้ให้แล้วไง ก็เอาไอ้เสาจราจรล้มลุกอะไปตั้งตรงถนนให้แล้วไงแล้วก็เดินลงไปเดินข้างล่างสิ
อันนี้คือแก้แล้ว
นั่นน่ะก็ไปเดินใส่เบี่ยงทางนั้นน่ะ
มีที่ให้เดินแล้ว อย่างเงี้ยเหรอ? อืม แต่ทางเท้า
แก้อย่างนี้สู้เอาตู้ขยับมาข้างหน้า อะไรก็ไม่ควรเออมันไม่ใช่ที่อ่ะ
อืม
เอาไงอ่ะคุณผู้ชมว่ายังไง คอมเมนต์ก็มาหน่อย มันน่าจะมีพื้นที่ที่ดีกว่านี้หรือเปล่าที่เออไม่ใช่เด็กสัญจรแล้วเป็นที่ที่แบบคราคร่ำไปด้วยผู้คนคิดถึงสภาพแบบเด็กเลิกเรียนอ่ะส่วนหนึ่งก็ต้องเดินมาออตรงนี้ไอ้โพจะเลี้ยวขวาก็เลี้ยวไอ้โพจะขึ้นสะพานลอยก็เดินอ้อมมาตรงจุดนี้หรือแบบป้อมจราจรก็กินพื้นที่แล้วสะพานลอยก็กินพื้นที่แล้วเอาตู้มากินพื้นที่อีก
ใช่ อืม
เออเอาแล้วเนี่ยก็หนูก็ลงไปเดินข้างล่างเอานะอ่ะแก้ปัญหาให้แล้วนะเลิศเออเอาไปคราวนี้ผู้สื่อข่าวถามไปยังทางผอ.โรงเรียนเนี่ยเนื่องจากท่านติดภารกิจอยู่ไม่สะดวกให้ข้อมูลแต่ท่านก็ขอบคุณช่อง เจ็ด เอช ดี มาบอกว่าไงก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้น้องๆหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดเทอมกันแล้วก็กลัวจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ